สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
โอเค
ทนายพ่อ
ทนายแล้ว
ได้
แล้วผมก็ไปก๊อปปี้ของทนายมาแล้ว
ไม้ค่ะ
ลงไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกเป็นไม้ค้อนเผา
โอ้โหนี่พอดีเหมาะมือเลยนะ
นี่ค่ะ
โอ้ย
เหมาะมือ
จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ
ระวังระวัง
มาให้ลุงพล
ระวัง
นะคะ
โต๊ะคนนี้ได้ฉลองก่อน
ขาดแต่ช้างครับตอนนี้ครับ
แถวนี้เป็นมิตรหมดแล้ว
โอ้ เอาละเริ่มจะพาเข้าท้องเรื่องแล้ว
ตอนนี้ขาดแต่ช้างนะครับ
มันมีคนที่ไม่อยากเป็นมิตร
อ่าต้องต้องช็อต
มันต้องเอาไปเฉาะ
โอ้ไม่ได้แล้วครับ
ซองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ไปตัดคลิปออกครับ
ของพี่น้อยนะครับ
ของพี่น้อยนะครับขอบคุณ
พระราหูของพี่น้อยที่นครปฐม
โอ้โหเมเดมาแบบเยอะเลยอ่ะ
ราหูพี่น้อยมาจากนครปฐม
โอ้รวยปีนี้สิรวยปีใดน้อยหลาเอ้ย
อ้าวก็ล้อไปเลยอะไรนะ
น่าจะได้อยู่นะ
โอเคนะครับ
ให้
คนอื่นอีกเนาะ
โอ้โหมอบ
คุณเชนราชนะครับ เหมือนกับแลก
เซอร์ไพรส์
เหมือนกับแลกแลกวัตถุมงคลกัน
โอ้ยขนลุกเลยครับ
ก็หลวงปู่ทวดครับ
กล้วยมงคล
สิบสี่
คุ้ม
ใช่ไหมโคโพนี่เนาะ
ท่านทนายหันหน้ามาหน่อยครับโอ้โหมอบมอบหันหน้ามาครับ
อ่า
หันหน้ามาหน่อยครับลุงครับ
อ้าว ลุงก็มอบต่อคืนให้
โอ้สุดยอดครับ
อ่า
โอ้โห
ให้ทนายไปให้กับสายบุญ
ได้ได้ดีเลย
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ
จริงก็เหลือเยอะอยู่นะ
เจอกันใหม่คลิป
พอแล้ว
แต่ค่อยๆแบ่งกันไป ใครที่
ยังไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่
พี่จิมมี่ได้ยัง
ทียังไม่ถึงมันก็อยู่ที่บ้านผม
อ๋อ
ถึงจังหวะคนที่เข้ามาแล้วเขา มันรู้สึกว่าเขาควรจะได้ผมก็จะเอา
ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยแหวนของไอ้ต้น
รอบนอกนี่นะครับ
มันเป็นพรีเซนเตอร์ให้มันพรีเซนเตอร์
ก็ปักไปแล้วนะครับ
เบาเติ้ลตอนนี้
เป็นไงบ้างสุขภาพ
เคาะซัดอีกทีหนึ่งคือซ่อมรถเสร็จเอารถออกมาไม่ได้
ทำไม
เพราะบริษัทที่รับเคลมประกันภัยล้มละลาย
อ้าว
ไม่ยอมจ่ายเงินค่าซ่อมกับอู่อู่ยึดรถมันไว้
บริษัทอะไรครับ
ไม่พูดได้ไหมเนี่ย
พูดไม่ได้
อย่าพูดดีกว่า
ไม่ได้ล้มละลาย มีบริษัทเดียวที่
สภาพคล่องขาดหายไป
อ่าที่
ที่เป็นตัว A ใช่ไหม
คเข้าไปควบคุม
อ่านั่นแหละอันเดียวกันนะครับ และไอ้ต้นก็แจ็คพอตตรงนั้นพอดีครับ เรียบร้อยครับ
นี่นะคะบรรยากาศ
ค่าซ่อมรถไอ้ต้นประมาณเกือบหกหมื่นนะหกหมื่นกว่าบาทเกือบแสนนะก็สงสารมันเหมือนกันนะ
ไปไปเกิดอุบัติเหตุ
ไปไหนคะ
ไอ้ต้นไง แต่ของผมโดนไปละสามหมื่นห้า
สามหมื่น
สบายตัวพ้นเคราะห์พ้นโศก
ตัวเบาเลย
คุณแม่นะคะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
อีกสิบห้าวันครับทุกท่านนะครับ อีกสิบห้าวันแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าพระอาจารย์ท่านเป็นไงบ้างเนาะก็ไม่ได้ถาม ก็ห่วงท่านนะผมผิดเองจำไว้นะครับ ขับรถจังหวะวันนั้นคุยกับไอ้ชิดพอดีกำลังอารมณ์เอาแค่นี้นะชิดวางแป๊บเดียวหันหน้ากันมาจ้าเอเลย
อืม
คือแค่นิดเดียวแค่กระพริบตาเนี่ย
อืม
คือคุยกับชิดแค่นี้นะแล้วก็วางปุ๊บแล้วเงยหน้ากันมาจ้าเอเลยใครจะไปคิดแต่ร่างกายไม่เป็นไรถือว่าโชคดี
อ๋อ
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะฮะ
นิดเดียวแต่รถมันวิ่งอยู่เนาะ
จังหวะผมขึ้น ดีนะเป็นจังหวะขึ้นไม่จังหวะลง ถ้าจังหวะลงจะพังมากกว่านี้
อ๋อ
เพราะจังหวะขึ้นขึ้นมันมีแรงหน่วงที่มันทำให้เราไม่เละไม่แรงมากนะฮะแต่ว่าวัดรถของของพระเขารถเก่าโบราณหายาก แข็งเป๊กเลย ทีแรกไม่รู้ว่าพระครับ
รุ่นเก่า
เห็นแต่หัวไง เนาะ ก็ อาร์ เอฟ ซี ครับส่งแล้วนะครับถึงมือนะครับ ถึงมือแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกผมมาไม่ถึงมือนะถึงมือแล้วนะครับ
เดี๋ยวคล้องสายให้ด้วยนะคะ
เออพี่เอาของ
เอ้าคนหายไปไหนเบิร์ด หายทางแอดมินหายทางคน
เป็นมหาอำนาจ
แอดมินหายเบิร์ดดู
ขนาดช้างสัตว์ใหญ่
ทำไมถึงหายหมด
นั่งมันต้องนั่ง
ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย
ส่งไปไหนทำไมหายหมดท่านไม่ส่งมาเขียนทางทนายพี่
ส่งทางทนายเลยแหละ
เหรอ
ที่เคยไปเดินโชว์พัทยงพัทยาอยุธยากลับหมด ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีกินก็เลยนี่นะครับ เป็นโอกาสพวกเราที่จะได้วัตถุมงคล ของดีกระดูกช้างที่เขาแกะมาเป็นรูปพระพิฆเนศอะไรสวยดี ไปดูแล้วกันเบาต้นอ่ะมันประมูลอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครซื้อหรอก ซื้อน้อยเพราะมันซื้อไหวๆซื้อไหวที่ไหนซื้อทุกวันเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนึกว่าซื้อมันแพงนึกว่ามันแพงซื้อไม่ไหว
ก็แพง อย่างบางอย่างโพงอากาศช้างที่เป็นเอ่อโพงกะโหลกอยู่ในโพงกะโหลกหลายพันนะ
อ๋อ
มีดหมอของเขาอีกอะไร ต้นมึงประมูลจุวันที่หนึ่งสิบหกสิ้นเดือนได้ไหม
แค่แหวนหางช้างก็ปลา
ปลาไปแล้วเป็นหลายร้อยแล้วผมก็มีผมก็ช่วยมันซื้อไว้
ผมใส่หกร้อย
อ๋อ
ขนหางนะไม่ใช่หางช้างนะขน
อ๋อ
ขนหาง
โอ้
นะเพราะฉะนั้น
ช้างตัวหนึ่งมันราคาเป็นล้านหมดแล้วเนาะ
ช้างตัวหนึ่งกว่าจะตายได้นี่หลายสิบปี
อ๋อ
ราคาไม่ได้
นะครับ
เพราะว่าเป็นสัตว์ประจำชาติ
สองเขาจะไม่เผาเขาจะฝัง
ใช่
ฝังจนกระทั่งมันเหลือ ตรงนั้นแล้วก็เอาเชิญขึ้น แล้วก็มาทำซึ่งพวกนี้มันเป็นของที่หายาก แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็อย่างงาเงยเนี่ยไม่นิยมเออไม่ได้ส่งเสริมให้ไปซื้องาพวกนี้นะไม่ใช่นะเดี๋ยวมันกลายเป็นผิดผิดกฎหมาย
อ๋อ
ครับแต่พวกกระดูกเอยหนังเอยที่เขาทำออกมาแล้วเนี่ยก็ของบ้านช้างจริงๆก็จะมีสิทธิ์ทำได้ของเขามีกฎหมายเขาอยู่ แต่ถ้าทั่วๆไปอย่าซื้อนะครับผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อ
นะครับต้นมันมีใบอนุญาตนะครับมันมีใบขายของอยู่
อ๋อ
นะครับ แล้วก็อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วก็เมื่อกี้ผมก็ไปส่งหมายเลข
ปิดหน่อยลูก
พรุ่งนี้ผมจะกลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง ผมอาจจะต้องไปดูตรงนั้นอีกทีนึงพี่ มีประเด็นอะไรบางอย่างเดี๋ยวผมจะมาตอนเช้าๆสักเก้าโมง นะครับ แล้วก็อื่นไม่มีจบแล้วเตรียมตัวไว้พร้อมหมด
วันนี้ก็รออยู่นะเห็นบอกว่าจะมา
นั่นแหละตอนนี้เมื่อกี้ก็ไปเจอผู้ใหญ่กับผู้ช่วยก็ส่งหมายเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะ อ่ะตอนนี้เข้ามาตรงนี้นิดนึงครับช่วยกรุณาปลูกให้ผมต้นละร้อยหน่อยได้ไหมครับ
ให้ลุง
อ่ามีใครแลกผมหน่อยได้ไหมครับ
มีไหมไม่มี
เพราะ เอฟ ซี ฝากมาครับ
อันนี้มี
ของวัดป่าหนองแค่ด้วยอะไร
ไม่มีเลยค่ะ
งั้นไม่มีผมฉีกเป็นสิบชิ้นนะ
ไม่มีเลยค่ะทนาย
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลง
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมไป
ส่วนเรื่องที่มีคนมาต่อว่าเราเราจะทำบุญอย่าใส่ใจนะครับอย่าไปใส่ใจ
อย่าอย่าอย่าติดเหลืองติดเหลือง
อย่าไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าเราทำบุญเราทำไป
อยู่ๆก็มีคำถาม
ว่า
เลยมาไม่ทัน
ก็ ก็จะมีคำตอบนะครับ
อ๋อ
อันนี้เอามาไว้ทำไม
อ่านะมีคำถามนะมีคำตอบ
อันนี้เป็นตะขอช้างซึ่ง เอฟ ซี ได้ประมูลนะครับ ประมูลเลยนะครับ ฝากมาให้ลุงพลเอาไว้เป็นเครื่องรางติดตัว
อ๋อ
ตะขอช้างเป็นสิ่งที่ควานช้างเอาไว้ใช้บังคับช้างสัตว์ใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะผ่านการใช้มาแล้ว เป็นของควานจริง ๆ ผ่านพิธีประกรรมมาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นลุงพลเอาไว้บูชาในที่สูง
เดี๋ยว
บูชาในที่สูง
ไม่ได้
มีไหม
ทานกาแฟไม่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมาเป็นแบงค์ห้าร้อยแล้วย่อยลงมาอีกนิดนึง
มีย่อยไหมนี่ก็แลกจากต้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้สิ
ต้นไข่ต้นมัน
เอาก็แลก
ไม่ผมก็แลกห้าร้อยไง
เออ
แล้วก็
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามลุง
ก็
ได้ไหม
เดี๋ยวจะไปไว้ต้นไหนละใบพันก็จะ
ไม่ก็คือแลกจากต้นนี้
หนึ่งพันต้นไหนที่
ต้นไหนได้ห้าร้อยเอาห้าร้อยแลกต้น
ต้นละห้าร้อยก็ได้แล้วก็เดี๋ยวติดใหม่อีกทีหนึ่ง
เอาได้
ไม่ใช่ต้นละพัน
โอเค
และเอาต้นละ
สมมติว่าเอาห้าร้อยแลกต้นนี้ใช่ไหมครับเอามาสี่ร้อยพอ
ฝากไปเอาต้นละห้าร้อย
ใส่หนึ่งร้อย
เอาออกมาห้าร้อยแล้วใส่ไปห้าร้อยแต่ละต้น
ช่วยทำหน่อย
เอามาต้นละเอาต้นละห้าร้อยก็ได้
มันต้องดึงเอามา
อ้าว
ดึงห้าใบแล้วก็เสียบห้าร้อยไว้
มีเข็มกัดอยู่มีเข็มกัดอยู่เนี่ย
ลุงต้องไว้ที่สูงหน่อยนะ
ไม่
ไปห้าร้อยเอาไว้ด้านบนเลย
อ่าไว้บน
ยอดเลยค่ะ
จะดึงออกมาห้าร้อย
ดึงมาสี่ร้อยพอ
ดึงมาสี่ร้อยเท่ากับทอนไง
ทำที่ร้อยหนึ่งด้วยต้นไงเอามาสี่ร้อยพอ
งั้นคลิปนี้ก็
ต้นละร้อยก็ดึงมาสี่ร้อย
จบแค่นี้นะคะที่
ทางยาวทางยาวทางยาว
ดึงมาสี่
ขวานจะมา
เอาไว้เป็นของ
จะมาให้ของป้องกันตัวของศักดิ์สิทธิ์มาให้ลุงนะคะ
ก็
ค่ะคุ้มตัวคุ้มบารมีนะคะงั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ในคดี